ทำไมไม่เอาแบบ map ความยากระดับยากมาวะเพื่อน
มันไม่มีบัตเต้มันเลือด10เอง
ผีชื่อโดโรธี มาร์ติเนส ตอบสนองกับทุกคน
อืมเดี๋ยววะ
ผีชื่ออะไรนะ
ตอบสนองกับทุกคนนะ
มาร์ติเนสโดตี้มาร์ติเนส
EMF
EMS
Motion Thermo
พอ thermo ไปแล้ว
เมื่อมองท้องฟ้าไม่มีหมู่ดาวทุย
เอาไปแค่นี้ก่อนจ้ะยังไม่ต้องอะไรไปมากใช่ไหม หยิบแค่สองอย่าง
thermo เอ้ย motion sensor ไปด้วย
motion sensor เอาหยิบไปแล้วเยี่ยมเดียวจะกูหยิบไปแล้วกัน
เอาไอ้เหี้ย thermo มีแค่นี้เหรอ
เอาไปละเอาไปบ้านเดี๋ยวกูกล้องไป
สามอันนี่ไง
ไปกันเลย
เอาไป
เก็บกุญแจยังวะเฮ้ย
เดี๋ยวให้แล้ว เอาไป
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เอ้า กูว่าแล้วกูลืมอะไร
ไปฉายไง เอ้ยส่งให้ทำงานให้มันสมกับเป็นมืออาชีพหน่อย
โอ้โห เออเชี่ยนี่
กูถือกล้องมาด้วยอ่ะ
กูถือกล้องมา
เอ้า
กล้องใหญ่มึงกล้องใหญ่อะกล้องตั้งอะ พาไปหน่อยดิ
เมื่อมองท้องฟ้าไม่มีหมู่ดาว
มาทางนี้ดีกว่า
มาให้ฉัน
ผีชอบอยู่ห้องซักอบรีด
ได้
นั่นไง
อุ้ยเอาแล้ว sabotage ห้องกลางเลย
เสียงโทรศัพท์ดังมาจากห้องครัว
นี่เป็นไง
อันนี้มีปะ ห้องเนี้ย ซักรีด
ยังไม่มีว่ะ ทุกอย่างยังปกติสุขดี
ลึกอีกเหรอ
ห้องรถเปล่า
มีปะ
ไม่มีนะ
คัทเอาท์อยู่ไหนอ๋อมีคัทเอาท์ปะ แต่มันมาจากห้องเนี้ยนะซับ
ในโรงรถ 11 องศาแต่ยังไม่ต่ำกว่า 10
เฮ้ย11เลยเหรอ ถามจริง
11 เลยเหรอวะ กูไม่เห็นขึ้นเลย
ไม่เห็นขึ้นเลยเออ11อยู่11อยู่
ตั้งมุมไหน
เอาเลยเอาเซตเลยเซตเลย
มีอยู่มีอยู่
หน้ารถนะเป็นหน้ารถนะ
เดี๋ยวผมออกไปดูที่ครัวแป๊บ
เสร็จละหน้ารถนะ มุมเดียว
ผมว่าน่าจะตรงนี้แหละ
ได้แค่มุมเนี้ยมุมที่แบบ
ผมว่าอาจจะอยู่ที่โรงรถ 9 องศาแล้ว 9 องศาแล้ว
ผมตั้งได้ตรงหน้ารถอ่ะ
ตั้งได้ตรงหน้า ในโรงรถ ใช่ตรงหน้ารถ
หน้ารถเหรอ
EMS มาแล้วมาแล้วมาแล้วหยิบมาอยู่ ต้องวางป่ะ EMS หรือว่าเราแบบไอ้นี่
เปิดไว้ก็วางไว้ก็ได้
บางทีเราก็หาผีกันเจอเร็วเกิน
โอเคกูเปิดแล้วกูวางไว้นะตรงหน้ารถอ่ะ
ก็ดีแล้วนี่ เราควรหากระดูกไหม
อ๋อได้เดี๋ยว
เนี่ยกระดูกเจอแล้วเอากล้องมาถ่ายดิ
วิไอ้เหี้ยไฟดับตรงนี้ ตรงนั้นอะห้องซักรีดเมื่อกี้ใช่ปะ
มัน sabotage มันกระพริบไปเฉยมึงตกโลกอะไร
เออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ไฟดับตรงนั้นน่ะ บอกไว้ก่อนไงครับ
เอ้ย thermo ยังไม่ต่ำกว่า10เลยอ่ะ quest ยังไม่ผ่านเลย
เอ้าเมื่อกี้มันบอกมันเจอแล้ว
เซนเซอร์มาติดเซนเซอร์ดิ
เจอกระดูกยังอะมาร์ค
เจอแล้ว
กล้องวะ
อยู่ชั้นล่างนะไอเนี่ย
กล้องไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะหยิบอะไรไปเดียว มันเอา UV ไปปะ มันเล่นไฟปะวะเมื่อกี้เอาไปส่อง ไปส่องก็ได้
ผมยังไม่เห็น ghost orb
Sabotage รถ
อยู่คนเดียวอีกแล้วเฮ้ย
แต่ผมเอา UV ไปส่องตรงที่มันเล่น sabotage อะ
กูจะโดนปะเนี่ย
เรามองท้องฟ้าไม่
เสียงรถร้องจริงด้วย
หกละ
กล้องมาอีกตัวแล้ว
วางในห้องนี้ตัวหนึ่งเต้เต้เต้ห้องนี้แหละ
โอเคตรงนี้นะ
เออ
โอเค
ดู UV light ก่อนเอา UV ไปส่อง แถวรถมัน
Us a sign.
ส่องหน้านั้นหน้ารถนะ
แถวแถวส่องทั่วทั่ว
Give us a sign.
ไม่มีอ่ะสีเขียวๆใช่ปะ
Are you here?
มันเป็น UV เขียวๆใช่ปะไม่มีอ่ะ เดี๋ยวกูลองมาดูตรงนี้ดิตอนแรกที่มันกดจริงๆอ่ะไม่มีอ่ะจริงๆก็ไม่มี
ปิดไฟตัวตรงมือมึงดิ
ไม่กู ปิดแล้วกูปิดตั้งนานแล้วกูส่องมานานแล้ว
Where are you?
ไม่มีเลย
Where are you? Can you hear me?
ส่องไปส่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองอะ
Give us a sign.
ไม่มีเว้ย
Where are you? Give us a sign.
กูว่า UV ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยส่องดิส่องพื้นนี้กูได้ยินเสียงเดิน
เฮ้ยปิดได้ปะปิดก่อนไปก่อนกับปิดไฟ
ไหนอะไม่เห็น
อ๋อไอ้เหี้ยคือเกลือสะท้อนแสงไอ้สัตว์กูนึกว่าไอ้นี่
ส่องดีๆส่องพื้นอะตรงเนี้ยตรงในห้องซักรีดมีปะ
พื้นมันไม่นับเป็น fingerprint
ตอนนี้ยังไม่เห็นหลักฐานอะไรเลย
อ๋อเหรอ งั้นไม่มีอ่ะถ้างั้นอ่ะไม่มีถ้างั้น
ประตูอะประตูอะ
ต้อง
ไม่มี
Give us a sign.
มึงต้องไปเก็บกุญแจรถมา
Are you here?
ไม่มี ไม่มี
Hello, can you hear me?
เดี๋ยวผมไปเช็ค ghost orb แป๊บนึง
ไม่มีเว้ย
Are you here?
กูไปออกไปเอา item อื่นมาใส่แล้วกัน
Do something.
แป๊บนึงนะ
กูออกก่อนนะ
โหลดผีว่ะ
เจอผีเป็นใบ้เนี่ย
กูก็ใบ
Where are you? นี่ปิดไฟดิจะดู Ghost Orb อะ Where are you?
Where are you now?
Where are you?
ไปส่องมาแล้วไม่มี UV เลย
Are you here? Are you here with us?
เจอ ghost orb แล้วเจอ ghost orb แล้วอยู่ข้างรถ
เจอ ghost orb 60พวกมึงสองคนนะ60
มี ghost orb หลักฐานแรก ghost orb
67 65
Are you here?
The first evidence is ghost orb.
มี ghost orb เขาบอก
รู้แล้ว
จีเบส5ปะมันร้อง
Where are you? Where are you?
อันไหน EMF ใครโยนไว้ไหนอะ
เรือไว้ตรงหน้ารถอะตรงหน้ากล้องเหมือนกัน
เนี่ย Where are you? Talk with me.
ไฟดับอยู่ใช่ไหมอันนั้นมันเล่นใช่
Give us a sign.
Give us a sign.
กูเอา UV ไปอีกรอบไว้เชี่ยกูแบบ
Do something.
มึงเอา UV มาโยนไว้แถวนี้ดิกูจะได้หยิบ ส่องได้
Give us a sign.
ได้
เหี้ยไม่ทำควยเลย Give us a sign.
กล้องก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเดี๋ยวเสียงแหบ
มึงดูผีแล้วอ่ะ
แต่รถมันร้องตลอดเลยนี่หว่า
มันมีวิธีปิดรถไหมครับรถไหมครับเนี่ย
มันมีวิธี ต้องไปเก็บกุญแจรถมาเว้ย
มีด้วยเหรอ
เออ
กล้องมาละตั้งไหนกรอบ
ผมว่าผมหนวกหูเสียงรถมากเลย
มึงไม่ต้องตั้งแล้วกล้องอ่ะเขาเจอ ghost orb แล้ว
เอาไม่รู้ก็เผื่อแบบไอ้นี่ไง ตั้งไว้ก่อนละ
เจออะไรมันคือกุญแจรถ
กูได้แล้วกุญแจรถ กูได้แล้ว
กูเอา UV ไลน์ UV ไปแล้ว
ปิดรถดิ
เอาไม่เห็นได้เลย
มีเสียงประตูลองเอา UV ส่องที่ประตูดูครับ
ประตูไหนอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงประตูเคลื่อน
คือถ้าประตูไอ้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยซักรีดหรือแบบตรงหน้าเนี้ยผมส่องหมดแล้วนะ
ถ้าประตู ก็รีบหรือแบบหน้าเนี้ยผมส่อง เฮ้ยเนี่ยกูได้ยินเสียงเดินอีกแล้ว
ใช่กูได้ยินเสียงเดินเหมือนกัน ชั้นบนหรือเปล่า
รำคาญเสียงรถมากเลย
Where are you?
เก็บกุญแจรถมาแล้วนะไอ้เหี้ย
Show yourself.
เสียงติ๊ดอะไรวะเมื่อกี้
Show yourself.
ติดอะไรอ่ะเออ ไม่ใช่เครื่องกูนะเพื่อนเครื่องกูมันมีติดกันจริงแต่มันไม่ติด
ไปเปิดไฟวะเฮ้ย
กูเองอะ
เปิดทำไมอะ
Spirit Box ไม่ตอบสนอง
ไม่มีอ่ะไม่มีจริงๆไม่มี
เฉดเปล่า
ป่ามงป่าอย่างนั้น
เราหาได้แค่ Ghost Orb เราอาจจะต้องดูจาก
ไม่มี อีเมจโยนไปแล้วอยู่หน้าห้องตรงนั้นอ่ะ
Ghost Orb มี Phantom Poltergeist Jinn Mare Shade
มีใครเอาไปส่องแทนกูวะ
มันก็โยนไปดิเดี๋ยวก็มีคนหยิบไปส่องเนี่ย
โยนไว้ อ้าวเดี๋ยวกูโยนไปตรงห้องซักรีดนะ
ลองอยู่คนเดียวแล้วลองพูดดูครับ
ได้แต่มันตอบสนองกับทุกคนนะคุณออกไปก่อน
แต่ตอนเนี้ย
โอเคครับ
object เราผ่านหมดแล้ว เหลือแค่ evidence
ไฟดับอ่ะ ไฟดับหมดเลยครับ
เฮ้ย EMF ดังตอนไหนอะ
Where are you?
บั๊กน่าจะบั๊ก
Give us a sign.
เออ
Are you covert? Show yourself.
ไฟดับหมดเลยมีไฟอะเดี๋ยว
ไฟดับหมดเลย
อ๋อไฟรถ
ก็มันเป็นไฟรถ
เดี๋ยวนะแล้ว quest EMF เราอะ EMF มันยังไม่ดังเลยนะผ่านได้ไง
นี่ไงผมวาง EMF อยู่ EMF ก็ยังไม่ดังอยู่ผมวางไว้อยู่หน้ารถครับ
ได้ บักหรือเปล่า อยู่ในบ้านกับคนเนี้ยนะ
EMF อาจจะบั๊กก็ได้นะครับ
ผมเห็นแค่ Ghost Orb อย่างเดียวอย่างอื่นผมยังไม่เห็น
มองมาท้องฟ้านะ
เนี่ยเพราะว่า quest EMF เรามันผ่านเฉยเลยผมยังไม่ผมยืนอยู่ยังไม่ได้ยินเสียงมันร้องเลย
เฮ้ยผีเขาล่าครับผีเขาล่า
ไหนวะ อยากเจอจะจะวะ
ไอเต้ผีล่าเต้ ไอเต้
ปกติกำลังวิ่งอยู่มึงใจเย็นดิวะ
แอบอยู่
อ๋อเต้กำลัง
แอบอยู่แอบอยู่ กูได้ยินเสียงไอเนี้ย
อยู่เฉย
กูว่า EMF เว้ยแล้วเราต้องหาหลักฐานหนึ่ง
EMF จ้ะกูใส่ไปแล้ว EMF กูใส่บางหน้าแล้วแต่ตั้งแต่มันตีครั้งแรกละ
มันยังไม่นี่มันตีดด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่คือมันไม่ดังเลยอ่ะ
มันตีตอนแรกกูเดินเข้าไปอ่ะ ตอนที่กูวางไว้แล้วกูเดินเข้าไปอีกรอบนึงเพื่อเอาดีไปส่องอ่ะแล้วมันก็ตีตรงนั้นเลย
มันตีเท่าไหร่อ่ะ
ตีกี่ขีดอะ ถ้ามันไม่ครบห้ามันไม่นับเป็นหลักฐานนะถ้ามันไม่ถึง
มัน ถ้าครบห้าเป็นสีถ้าครบห้าเป็นสีแดงปะ
เออมันจะมีสีสีเนี่ยมันก็เหมือนสีแดงอะ
มัน
สี
สี
เป็น
ดาวอะ
แดงอ่ะอันสุดท้ายอ่ะ
สี มันเป็นสีนี่
ออกไปกินยาก่อน
อืม
เพื่อนกูใจเต้นว่ะเมื่อกี้ตึกๆเลยอ่ะ
มันเฮี้ยน
เป็นโรคหัวใจอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใจเต้นอะ
เป็นโรคหัวใจอ่ะ
ใจเต้น กูเต้นจริงๆนะในทั้งนอกเกมทั้งในเกมเลยสัตว์
เต้เป็นโรคหัวใจ
เหี้ยใจหมดที่แต่ผี
จุด smudge stick ไปเลยแล้วกัน
เจอ37อ่ะงั้นเดี๋ยวกูกินก่อนแล้วกัน
ต้องกินยาปะ
เออมึงกินยาก่อนดิ
กินแล้ว
เราอยากเจอผีอ่ะเราจะกินจริงเหรอ
มึงก็อยากเจอก็ไม่ต้องกินดิ
กินไปแล้ว กูไม่อยากเจอ
อยากถ่ายรูปอะเกาตังอะ
เกลียดแม่ง
เดี๋ยวผมเอาธูปไปจุดแล้วกันแล้วเดี๋ยวลองหาหลักฐานเพิ่มดูเนาะ
จุดให้หน่อยจุดเองก็ได้โอเค
เปิดหน่อยก็ได้ไฟอ่ะไอ้เหี้ย
รำคาญรถไว้ หาตู้เปิดไว้ก่อนเลยเอาไว้แอบ
ไม่เขียนนะ
ผีชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ยปิดไฟเหรอ
ไฟดับไฟดับไฟดับใช่ใช่
แม่งปิดเฮ้ยมึงเอา UV ส่องดิ
อีกแล้วเหรอไอ้
กูไม่ได้เอามา
ไฟอ่ะ
เดี๋ยวพี่ดูอีกรอบแล้วกันว่าพี่เล่นไฟอ่ะ
แล้วไม่โยน UV ไว้ในห้องอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพวกเรากินยาก่อนดีกว่าไหม
กูโดดไปแล้ว ไม่มีใครเกิด
เดี๋ยวค่าสถิติ
กูเลย
ลดเยอะแล้วเดี๋ยวมันล่าเราอีก
ผมมาวางแล้วแหละ
เรากินยาก่อน
ผมกินแล้วผมกินแล้ว
นายกลัวเหรอวะเพื่อน
กินไปเลยก็ได้นะผมกินไปแล้ว
ไม่มึงไม่ดังมึงกด B ดิควาย
อ้าวแล้วผมกินไปแล้วนะ เอาเลยเอาเลย เอายูวีไปใครเอายูวีเข้าไป
มึงเดินเข้าไปเลย
ผมก็กินแล้ว
ยาก่อน
แค่นี้ ไม่มี มาทำอะไรอ่ะกูมาส่องไฟ
เออเข้าไปอย่าไม่ต้องสนใจกู
เปล่ากูส่องอยู่ว่าแบบมันมีหรือเปล่าสรุปอะไม่เห็นมันเล่นไฟอ่ะ สวิตช์ไฟอยู่ไหนบ้างวะกูพยายามส่องสวิตช์ไฟแล้วนะเว้ย
Where are you Dorothy show yourself
อีเบสดังปะร้องปะเสียงมันเบา
EMF level 5 EMF ดัง
โอเค
5 แล้ว
ห้าห้าห้าแล้วห้าแล้ว
โอเคครับโอเค
Dorothy where are you
มีสามมีสองตัว
Show yourself
สรุป UV ไม่ใช่แล้วจ้ากูได้ทิ้ง
ไม่รู้ไม่รู้
ออกเลยออกเลย
ฮะ
ผีเขียนหนังสือแล้วรีบออกเลย
<laughs> อะไรจะกลัวขนาด นั้น
EMF level 5 แล้วก็ Ghost Writing
ออกเลยแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปก่อน เอาตังค์เพิ่ม
แต่
จะถ่ายรูปผีด้วยใช่ไหม
ไม่ถ่ายรูปหนังสืออะ
อ๋อโอเค
เฉดว่าได้ไงผีเฉดโอ้โหประสบการณ์กูมันหนาแน่นว่ะโทษทีว่ะไอ้น้อง
มี อ๋อมี ghost writing
เกลือมันก็ไม่เหยียบเลยเนาะ
เฉด มัน
กูถือ smudge stick อยู่อะ ไฟกระพริบปะ ไม่ใช่ไฟกระพริบเองไอ้สัตว์
ถ่ายรูปหน่อยเป็นแบบว่าหลักฐานอะไรเงี้ย
กลับบ้านแล้วตังค์มันน้อยนะ
ว่าเรามาเยียนที่นี่แล้ว
มันบั๊กไม่ได้แล้วเหรอวะ
เห็นปะกู ก็ professional อยู่เห็นปะกูบอกแล้ว
กลับเลยไหมหรือว่าหิวตังค์
<laughs> กลับแล้วเลย
ไม่หิวแล้ว
โอ้ติ๋มเกิน
อยากถ่ายรูปผีไหมหรืออยากกลับเลยผมว่ากลับเลยดีกว่าไหม
ผมไม่อยากถ่ายรูปศพอ่ะ
โอเคงั้นกลับกันเลย เดี๋ยวตายกัน
แต่ตามมาละ
เฮ้ยโคตรหล่ออยู่ในกล้องอยู่ในกล้อง
ขอบคุณมากทุกท่าน
ไหน เป็นยังอ่ะ แต่ว่าพี่
ไอ้กันเล่นลิ้น
เฮ้ย
ที่คุยอยู่คือ
ใครมาวะ
รูปกระดูกไม่ใช่เหรอ
ไอ้ตัดมามาดิ
เออมันตัด มา
Welcome back. There's some jobs ready for you.
ลีลานักไอ้เหี้ยไม่ต้องให้มันเล่น